บูมเมอแรงตัว V งานไม้ไซส์สิบสองนิ้วครับระยะไกลสู้ลม number สองศูนย์หกศูนย์ครับ โอเค กลับนะครับ number สองศูนย์หกศูนย์ ตัว V นะครับงานไม้ระยะไกลสู้ลมอีกหนึ่งตัว number สองศูนย์หกหนึ่ง โอเคครับ โอเค กลับมาแล้วครับ number สองศูนย์หกหนึ่งครับตัว V ครับผม อีกรอบหนึ่ง โอเคครับ ขอบคุณครับ บูมเมอแรงจันทบุรีครับ number สองศูนย์หกหนึ่ง ครับผมเดี๋ยวสักครู่นะครับ แฝดพี่แฝดน้องนะครับ สองศูนย์หกศูนย์ สองศูนย์หกหนึ่ง ขอบคุณครับ